ครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็มาที่บริเวณนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็กดตรงนี้ดู ได้นะครับหรือกดตรงนี้ หรือกดตรงนี้ ที่จะเป็น indicator คือเรื่อง indicator หลังจากที่เราโหลดมาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะมาทำใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ โอเค อย่างแรกคือเราเปิดค่าเงินขึ้นมาก่อน EU แล้วกันไปที่ new graph นะไม่ใช่ new order chart window จะเห็นกราฟที่เหี้ยภาพนี้ซึ่งมันเลวร้ายแล้วก็ดูโง่เง่าสิ่งที่เราทำคือเปลี่ยนสีมันนะครับ ไปที่ property เปลี่ยนธีมเป็นสีขาวเถอะครับ มันทุเรศ bar up ก็ต้องสีเขียว bar down ก็เป็นสีแดงแบบสักแดงหนึ่งอะชอบแดงไหน ตรงนี้แล้วกันแล้วก็กดโอเคได้แล้วนะครับ กว่าจะได้นี่วุ่นวายจริงๆ นี่ก็เปลี่ยน time frame ได้เนาะอยู่บริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูบริเวณ indicator นะ ถ้าคนที่ยังไม่มีเนี่ยคลิกขวานะครับ แล้วก็กด refresh แต่จริงๆมันก็มาแล้วแหละไม่รู้จะกดทำไมเนาะเราก็ไปที่ fxsi.com ครับนี่เราจะมาสอน order book อย่างอื่นจริงๆไม่พูดถึงเลยจับลากมาเลยปล่อยว่าง setting อย่าไปวุ่นวายกับมันเพราะเราไม่อยากแก้ใหม่ แล้วก็กดโอเค ก็จะพบว่ามันขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับจะขยายเนาะโอเคผมปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธี save template ของเราคือตรงนี้ Order book ถ้าเปิดมาเราก็จะเจอเลยว่า Order book นะครับกดมามันก็มาด้านตรงนี้เลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปกันวิธีการสอนนะครับ